We hope we pray for better days.
สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับช่องยูกตะเบลนะครับ วันนี้เกมที่ผมมาเล่นคือเกม Minecraft และเวอร์ชันที่ผมเล่นก็คือ 1.16.1 เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม โอเคครับ ผมจะมาเอาชีวิตรอดในเกมนี้นะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ผมอาจจะมีเล่นกับเพื่อน แต่ตอนนี้คือเพื่อนผมไม่ว่างสักคน อันนี้คือผมเปิดเซิร์ฟเล่นนะครับ ก็คือถ้ามี lag มีอะไรขออภัยด้วย แล้วถ้า lag จริงๆผมจะทำซับบอกกันนะ
ครึ่งชั่วโมงกลับครึ่งชั่วโมงกลับ
ครูเขาไม่งงเหรอ เดี๋ยวจะเปิดไม่ได้นะ จะเปิดไม่ได้นะ มีลิขสิทธิ์เปล่าก็ไม่รู้นะ ขี้เกียจตัดอยู่ด้วย โหมืดเลย นี่ผู้ช่วยทำคลิปมาแล้ว
โหมด easy ด้วย
easy เหรอ ว่าเป็น easy เหรอ
ใช่
fucking ปรับเป็น high ปรับเป็น high ปรับเป็น high อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ได้ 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 ขอเวลาสักครู่ ไหน ว้าว โอ้โห เมื่อตะกี้ก็ว่าเร็วแล้วนะ นี่แม่งเร็วกว่าเมื่อกี้ โอ้โห fucking server ไม่เสถียร น่าจะเน็ตกูไม่เสถียรเนี่ย โอ้ โอ้โห เซิร์ฟเวอร์แม่งหน่วงแบบขั้น ultimate โอ้ ตัวที่ spawn มอนเฉย
ใครมา
ไม่รู้เลยเช็คให้ เสพยาเข้ามา <laughs> ชื่อแม่งเป็นอีกเหรอ เฮ้ย
เซิร์ฟมันแหลกขึ้น ทำไม
นั่นแหละ คุณเข้ามาปุ๊บ
ไม่คน
กูแลกกันทีเลย กูเข้าออกมาสองรอบแล้วเอ้ยนะ เอ้า อดเนี่ยบ้าอะไรกูออกแล้ว ไม่มีชื่อกูในเกม เอ้า มันไปแล้ว
โอ้ซื้อเหล็กขึ้นเมื่อกี้ดีกว่านี่
ออกเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่
creeper ออแมน
ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่ช่วยได้เยอะ ไม่โดนใช่ไหม
พี่บิวอยู่ไหนเนี่ย เฮเตโตครับพี่บิว
ในถ้ำ ในถ้ำ ในถ้ำที่มันใหญ่ขึ้น creeper ตุ้มดิ นี่ครับ
มันหน่วงจังพี่บิว
เออมันหน่วงว่ะ เราออกพร้อมกันแล้วเข้าใหม่ไหม
ไม่ใช่ละ
เออผมว่ามันช่วยนะตอนผมไม่อยู่คนเดียวผมออกเข้าใหม่หายเลย อืม
เหมือนเดิมเป๊ะ
เออเหมือนเดิมเป๊ะ สุดยอดไปเลย Network fucking เดี๋ยวแม่งก็หายอะต้องเล่นไปสักพักอะเดี๋ยวแม่งก็หายอะ อ๋อ เฮ้ยกูจะตายแล้ว เฮ้ยกูจะตายแล้ว โอ้โห
เฮ้ยหายแล้วใช่ไหม
ยัง ไอ้บ้านี่เกมไม่ระเบิดอีก โอ้ ตีจนมึงตายมึงถึงระเบิดอะว่า
อ้าว ใครระเบิด
สับสนกูนี่สับสนเลย นี่ตัวมันก็พองก็ไม่ระเบิดโอ้ตาย ตายเซิร์ฟเวอร์เป็นงี้กูตาย โอ้ แต่ตัวที่เจอ ต้นเราโหดจังวะ
เฮ้ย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 ้เฮ้ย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 
โอ ว้าวว้าวโอ้ shit fuck กูนี่ shit เลยโอ้ my god
แม่เดินขุดหินอยู่ดีๆ
เฮ้ย เอือ
เอาที่ผายแล้วพี่บิว
ชิบหายแล้ว
ตกถ้ำมาเจอ skeleton พี่บิวใช่ไหม
ไปทางไหนกูทางนี้นี่หว่า กูโผล่อีกถ้ำหนึ่งกลางป่า โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า
เออ
หาทางกลับไม่เจอแล้วกู ไปตรงป่านู่น นี่ทางนี้โอ้ยเจ็บ ทางวะเฮ้ยทางนี้เคยมา
เออ
โอ้ยเจ็บออกเฮ้ยอะไร
ไม่
มา
ไม่
ไอ้ มองหมูก็บอกไป
ห้องหมู่บ้านมี3หลัง ไม่ใช่ที่
จำได้ว่าทางที่กูมาต้องเป็นอย่างนี้
มีหลายหลังอยู่
โอเคกูไม่ไปเอาของที่กูทิ้งไว้ละ ช่างแม่งเหล็กเหล็กเหล็กก็เหล็กกูค่อยหาใหม่ก็ได้
หมู่บ้านบ้านเยอะอยู่พี่บิว บ้านเยอะแต่ไม่ค่อยมีของ ขโมยบล็อกอาชีพมัน
What happened? Oh แค่ถูกหมายนะเนี่ย
บ้านแต่ละหลัง
เออ มีสปอนเงาด้วยเป็นไง ทุกคน
มีกระดิ่งด้วย มีระฆัง
โคตรเทพเลย
โยระฆังมันดีกว่า
What เออเอามา เอามา
มันมีระฆัง2อันด้วย แกะที่เลี้ยงไว้กูขอหมดแล้วกัน Critical Hit มึงวางเยอะมึงวางรั้วมันวางรั้วยังไงให้ไม่ติดกันนี่พี่บิว
มันเก่งไง กูจะทุบกระจกของแม่งว่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งค้าแกะดิโอ้โหมึงไม่เก็บไปเลี้ยงอะไรสัส
เก็บไว้ทำไม
นี่ ไม่มี pickaxe เหล็กว่ะไม่มีแค่อะไรติดตัวเลยดีกว่า เอ้ยขอท็อตหน่อย
ในบล็อกอาชีพอันนี้เยอะจัง
เก็บไว้
แต่นี้ไม่มีคนเลยเรื่อง
เนี่ยคน แลกได้ไหม โอ้โหกูคลิกที iron golem ว่ะ
เอามาเลยไหมเอามาเลยไหม
เอ้ยอันนี้โคตรดี เฮ้ยดีสัตว์
เอามาเลยไหมเอามาเลยไหม
โคตรดีเลย
อะไรโคตีอะไร ไหนตัวไหน
สองตัวมีสองตัวมีสองตัวที่ไม่ใช่ได้ กูได้เตียงละผมได้เตียงนอนละ
ดีตรงไหนไหนไหนตัวดี
มีฟาร์มโอเค
ไหนไหนตัวดี
มันมีเนี่ยมีเนื้อซอมบี้กับอะไรวะ กับไอ้ที่ทำปูนอะเรียกว่าอะไร คริสบอลคาสบอล
ไม่เอาไปทำไมได้
มันหาง่ายเฉยๆมันหาง่ายมากเลย โอ้ยเฮียนี่กูก็ เออสดนี่ไงนี่ไงบอกอาชีพ
เหลือไว้ให้มันทำมั่ง มีแต่คอกไม่มีสัตว์เลี้ยง
นี่โหมา กูบอกอยู่ว่าหาง่ายกูเดินเข้ามากูเจอละ ทอส โอ้ว้าว
โอ้ว้าวแมน
นี่ผมได้ emerald หนึ่งอันละ <laughs> โคตรง่ายอ่ะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ผมมี3อันเอเมอรัล
เห็นหัวเนี่ยนึกว่าซอมบี้ไอ้เนี่ยเว้ยซอมบี้วิลเลจเนี่ย เห็นกี่ครั้งใช่เลยซอมบี้วิลเลจ เฮ้ยเรานอนก่อนไหม
อะไรคือซอมบี้วิลเลจ
นอนก่อนไหม สวิส ไม่ตื่นวะ เห็นไหมคอนเทนต์ใหม่สุด epic สุดท้ายกูต้องทำคลิปเกมนี้สุดท้ายจนได้สินะ ว่ายอด sub กูทำได้ทุกอย่าง
รอ iron golem ดีกว่า
ทำคลิปเร่ง speed ไงวะเนี่ย ให้มันเพิ่มความเร็วคลิปอะทำไงวะ โอ้
เออ วันจอด
ไปหาเรื่องกับแม่ไง นี่ไงเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นอย่างเงี้ย โอ้ย
คิดปกติมันตีสองที นี่ยังงัดทีเดียวแตกเลย
ไฮไฮ ฮาร์ดไฮ
ก็ตอนนั้น
โอ้
มันก็หมดฮาร์ดเหมือนกันนะ
โอเค ตอนนั้นเรามีเกาะไง เปล่าวะ
มีอ่ะ
เนี่ยเจอแล้วโอ้โหง่ายเกินบางที ได้มา22ได้อีก2 emerald โอ้โหโคตรง่ายเลยเนี่ย โอ้โหถ้ามีตัวแรกเห็ดนะมึง มันอยู่ไหนวะ โหล
รู้
มี farmer ด้วยปึ๊บ นี่ได้มา3 emerald
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีอะไรหรือเปล่า
ขอ pickaxe หินหน่อย ไม่มีเลยเลย เฮ้ย เอาไป จ้ะ เอา pickaxe หินมาหน่อยขี้เกียจครับ pickaxe ไม้ยุ่งยากใช่ไหม ใส่เดี่ยวเปล่าอิงใส่เดี่ยวเปล่า
นี่ในนี้มีกล่องด้วย เฮ้ย
อะไร
ไม่มีอะไรเลย มันฝรั่งแอปเปิ้ล
เนี่ยเห็น farmer
มันฝรั่งกับแอปเปิ้ล
วิ่งไม่ได้ ไม่นะ
หาที่สร้างบ้าน
EP แรกเราต้องทำอะไรได้ก่อนวะ EP แรกนี่เราต้องทำอะไรได้ก่อน
ไม่รู้
เราต้องได้เหล็กก่อน
เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ตัดจบแบบละครไทย
ยังมีความหวังอยู่ทุกคน ผมยังมีความหวังที่ลงไปข้างล่างนี่อยู่
ฉันยังมีความหวัง
ไอ้เหี้ยที่ทุบหญ้านะมึง โหยังดีเลย ไม่ตกไม่เหี้ยอะไรเลย ตอนกูทุบบล็อกเมื่อไหร่นะมึง ความชิบหายบังเกิดทันที บางคนค้าขวานกูเนี่ยคราฟดาบ ดาบแม่งฟาดเร็ว ช่วยมี knockback ให้ด้วย
ไอ้จะขวานแรงนา
เอาชาร์จเร็วไว้ก่อน
เวอร์ชันเก่าๆเขาใช้ขวาน ตอนท้ายเกมกัน เป็นช้าแล้วมันแรง ไม่ใช่ดาบ
โอ้มันจะระเบิดก็ระเบิดเถอะครับ แม่งแค่กูยืนตีตั้งนาน ว่าจะระเบิดที
เรวินมีเหล็กเยอะแยะเลย จะเอาถ่านไม่เอาเหล็ก
เอา diamond นี่ ต้องการ diamond นี่ โอ้กูนี่มาอย่างไกลเลย
เราต้องการแร่ในเทไลท์
โอ้โห อึ๊บ
ว่าแต่เราจะสร้างบ้านตรงไหน
โอ้ไม่นะ คำถามเดียวกัน อะไร ชุดเกราะกูกันแค่ไฟ protection ไม่ใช่ protection ไอ้ห่า
โดดลงลาวาเลย
เจ็ดแปด คลิป Minecraft สตีปิก รู้ไหมที่ผมทำคลิป Minecraft เนี่ยผมเกาะใครกินเว้ย เกาะใครสักคนที่ทำ Minecraft ไปเดียวกันน่ะ เกาะกินแม่งให้เหมือนคนเลยแต่ ตอนนี้โนะมันเกาะอีวาเวกินนี่อ่ะ
อืม
ไอบีเตอร์มาใหม่เลยไอบีทบ็อกอ่ะไอ้เหี้ย มันก็เกาะคนอื่นเขากินกัน เมื่อวัฏจักรโลกนี้คือการเกาะกินกูจะเกาะกินอ่ะ กูจะเป็นปิงแล้วเกาะพวกมึง โอ้ โอ้ไม่นะ What? เฮ้ย ตัดไปด้วยความเร็วหาเล็ดแบบเร็วๆแล้วกลับบ้านแบบเร็วๆ
เรามีบ้านอยู่ด้วยเหรอ
NPC ไง น่ะบ้านเรา
ใช่บ้านเหรอ
ที่ set spawn point เราคือบ้านของเรา spawn point คือบ้านของเรา ตัดไปที่โซน อุ้ยโอ้ยโอ้ว้าว โอ้โหอะไรวะ
นี่บ้านเอง นี่ไอ้โอ้อะไร มาเย่
ไม่นะโอ้ย
นี่
ขึ้นไม่นะไม่นะไม่เลย
นี่คนนี้ไอ้ ลงตรงนี้อ่ะ อุ้ย ตุ๊บ
แล้วทำไมมันขึ้นมาข้างบนบ้านกูเนี่ย
นี่บ้านผม มีเตียงเดียว
เราไม่อยู่ร่วมกันแล้วอย่างนั้นเลย
กระทัดรัดเอาพี่เบลจะอยู่กับผมยังไงไม่มีที่เลย
เดี๋ยวผมสร้างต่อ แล้วมึงสร้างอะไรของมึงเนี่ย
บ้านเล็กนิดเดียว
โอ้ไม่นะ ไม้ที่เราได้มานี่เราจะไม่ใช้เป็นประโยชน์หรอวะ
มีนิดเดียว
เอาเกาะไป เอาเกาะไป เพื่อเอาไปนรก
ต้องปูพื้นด้วยพรมสีขาว นี่ อ๋อผมรู้แล้วมันขึ้นไปทำไม
ทำไม
ขึ้นไปทำงานมันไง มันเป็นบล็อกอาชีพข้างบนมันก็ต้องขึ้นไปทำงานมันดิ
แล้วมึงเอาบอกอาชีพทำไมที่ข้างบน
Curse of Binding ด้วย
มึงเอาบอกอาชีพทำไมที่ข้างบน
ใจเราถอยไม่ได้ด้วยนะ
นี่ นี่คือการทำบ้าน
เอาตกแต่งไว้ข้างบนไง อยู่ร่วมกันกับ NPC
มึงเซิร์ฟว่าเดียวกูเนี่ย EP นี้ได้เหล็ก EP 2ได้อะไรเอ่ย
EP 2ต้อง
ไหน